ไม่เคยครับ กลัวพ่อแม่เขาจะดุแล้วก็อายด้วย ผมเจี๊ยวเล็กครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแคมป์นะครับ ผมเห็นเพื่อนๆ ไม่กล้าที่จะปรึกษาเรื่องเพศกับพ่อแม่ เพียงเพราะอายและกลัวว่าจะโดนดุ จึงทำให้เกิดการปรึกษากับคนอื่นๆ ที่ไม่ใช่คนในครอบครัว ซึ่งอาจจะส่งผลไปถึงการท้องก่อนวัยเรียน หรือโรคต่างๆ ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพิสูจน์ว่าการที่เราปรึกษาเรื่องเพศกับพ่อแม่นั้นจะโดนดุไหม ไปพิสูจน์กันเลยครับ
โคตรปวดหลังเลยครับ
ปะ
ว่า
แคมว่าเจี๊ยวแคมเล็กกับปะ
โอ้โห แคมถ้าแคมเล็กป้าแม่งก็ ไม่เล็กกับแคม
ปะว่าช่วยตัวเองมันจะทำให้ใหญ่ขึ้นไหม
ไม่ครับเพื่อนป้าแม่งช่วยกันเยอะแยะไม่เห็นมันใหญ่ขึ้นหรอก
ทาน้ำมันจิ้งเหลนหรือฉีดน้ำมันมะกอกมัน
มันช่วยไม่ได้จริงหรอแคมมันโกหก
แล้ว
ฉีดแล้วมันเน่าเลยนะแคมเน่าแล้วไม่มีทางแก้มันไม่มีเจี๊ยวสำรองนะเว้ย
ถ้าโตไปแล้วแบบมีแฟนผู้หญิงเขาจะตกใจปะ
เจี๊ยวเล็กอะเป็นอะไรกับเจี๊ยวปะเนี่ยเจี๊ยวเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไร
เล็กไม่เกี่ยวอยู่ที่ลีลาลีลาลีลา ตอนนี้ยังไม่ต้องไปรีบใช้แล้วเก็บมันไว้ก่อน
เขาบอกว่าไอ้น้ำอสุจิกินมันเหมือนไฮเตอร์แล้วถ้าแค่มาเอาไฮเตอร์แม่ออกไปเอาน้ำมันใส่แขนมันเป้าว่ามันจะเป็นยังไงแม่จะว่าทำไม
แม่เขาก็ทืบทืบทืบ
<laughs> ปะเขาว่ากันนะว่าใส่ถุงมันไม่มันจริงไหม
มันไม่มันไม่เกี่ยวกับแคมป์แต่ใส่ถุงมันก็ช่วยป้องกันโรคใส่ถุงมันก็จะทำให้เสร็จช้าลงแต่ว่ามันก็ดีอ่ะมันก็เป็นการป้องกันนะป้าไม่ห้ามบอกเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้าแคมป์รู้จักป้องกันแต่ตอนนี้อายุของแคมป์มันยังไม่ใช่ไงมันต้องโตกว่านี้เดี๋ยวป้าพาไปซิ่วเองพาไปซิ่วเอง
ถ้าแคมป์ทำผู้หญิงท้องนี่ปะจะว่า
มันต้องให้พร้อมทุกอย่างก่อนถ้าแคมป์เรียนจบแล้วใช่ไหม
ครับ
แคมป์มีงานทำแคมป์จะทำใครท้องป้าไม่ว่าเดี๋ยวป้าก็ไปขอให้ได้แต่ถ้าณเวลาเนี้ยที่แคมป์ยังเรียนอยู่เนี่ยแต่แคมป์ไม่ทำผู้หญิงเขาท้องแต่ป้าก็เดาว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็คงอายุไล่เลี่ยกับแคมป์อย่างเงี้ยมันเป็นการทำร้ายชีวิตคนสองคนเลยเพราะฉะนั้นแล้วเซ็กมีเมื่อไหร่ก็ได้ลูกมันไม่ยากหรอกแต่เราจะรับผลของมันหลังจากนั้นได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละอย่าไปอย่าไปโฟกัสเรื่องนี้ลูกโฟกัสเรื่องกินอะไรในเย็นเนี้ย
เดี๋ยวป้าไปเห็นกล้องวะ
โอ้โห กูก็ว่าแล้วทำไมถามแต่เรื่องเจี๊ยว คัดคัดเอาใหม่ อายเขา เดี๋ยวโอ้โหให้เซ็ตก่อนดิ เรื่องเพศตอนนี้มันเปิดกว้างมาก ถ้าจะทำอะไรหรือคิดจะทำอะไรก็ตามนะครับ ปรึกษาพ่อแม่ก่อนก็ได้ พ่อแม่เขาพร้อมที่จะตอบ ไปแล้วเราต้องแก้ไขครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องรับผิดชอบ เพราะถ้าพลาดที่แก้ไขไม่ได้ มันจะเป๋ไปทั้งชีวิตเลยครับ ปรึกษาจากเพื่อนออนไลน์ไม่เข้าใจเราเท่ากับพ่อแม่หรอกครับ
ก็สอนให้เรากล้าคุยกับพ่อแม่ดีกว่าที่เราคุยกับเพื่อนหรือคุยกับแฟนด้วยซ้ำครับ มันไม่น่าอายเลยครับ เพศไม่ใช่เรื่องน่าอาย เรากล้ามาถามพ่อ พ่อก็กล้าตอบเรา ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ถ้าเราไม่ได้ลองไปลองคุยกับเขาผมเชื่อว่าได้คำตอบที่ดีๆกลับมาแน่นอนครับ
รู้สึกว่าทำไมลูกไม่บอกป๊าครับ
บอกได้ไงอ่ะก็เขาแบบแอบถ่ายกันอ่ะ
ป๊าป๊าอยู่ เดี๋ยวป๊าจัดให้เรื่องแอบถ่ายอ่ะ